ต่า อะไร
แม่แล้วสรุปเต่ามันจะลอยไปตามน้ำเหรอ
นี่ มัน มีลูกเต่าด้วย นี่ มีลูกเต่าด้วยค่ะลูกเต่าตัวเล็กๆนี่ไงตัง
น่าจะตั้งกลมจัด
ลูกเต่าตัวนิดเดียว
นี่ไง
เอามาจากไหนลูกเต่ามาจากไหน
ซื้อมาเอามาปล่อย
ซื้อมาจากที่ไหน
ซื้อมาจากตลาด
อ่ะ
นี่ค่ะ
แม่ไหลไปไหมอ่ะ
ไม่ไหลลูกมันมีที่
ฮะ
มันจะไหล
นั่งอยู่
แล้วเต่าเราจะไหลไปไหนอ่ะ
นี่เราปล่อยลงตรงนี้ลูก ไปลงไป
ปล่อยวางไว้บนของเดี๋ยวเขาไปเอง
มาลูกเดินลงมา
มาอธิษฐานก่อน
ไปลูกไปนั่งข้างๆแม่
ดึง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 
ให้พบสิ่งดีๆหมดทุกข์หมดโศกหมด
ดึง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 
ไปหนูไปนั่งกับพ่อ
โรคหมดภัยขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้ร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อนุญาตเต่ามาปล่อยเป็นอิสระแล้วนะ ลูก
เจ้าเป็นอิสระแล้ว
โชคดีนะ
ไปเลย
โชคดีนะคอยเดินไป เข้าทางคอยเดินไปไม่ไปกับแม่ด้วย
อ้าว
ตกน้ำไปแล้วเดี๋ยวคว่ำน้องคว่ำเอง แน่ๆลูกเต่าน้อยไปด้วย เอาลูกเต่าน้อยไปด้วย
ไปเลย
ลูกเต่าน้อยเอาลูกเต่าน้อยไปด้วย
น้องไหลไปแล้ว น้องไหลไปแล้ว
ลูกเต่าน้อยจะไปไหนอ่ะ
ไปแล้วว่าปล่อยไปแล้ว